เคแล้วหั่น
เออชิมไหมค่ะ ลายทั้งชุดเลยบัดนี้
<laughs> แม่น ถ้าติดกระดุมเบิดก็งามให้ได้เพิ่นมักเพิ่นสิมัดสไตล์เพิ่นนะ <laughs> โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพบกันยามเช้าๆก็มาตลาดนัดเด้อพี่น้องเลย ของกินหลายแฮะใช้ขายยังอะนะ
ขายเขียดทางเบิดแล้ว
เขียดน้อยนะ
เขียดน้อย
โหยังทั้งเขียดทั้ง สั่งพี่น้องเลย ยามเช้า คนขายหลายแท้นี่
ไปแน่
มีหน่อไม้ขายอีก
ไม่กระทับสิ
ขายได้หน่อไม้นะ
10,000
เบิดละบ่ โอ้ยังบ่เบิดซ้ำน้ำตู้นะ ซองกอง15บ่ ว้าพี่น้องคักแท้หน่อไม้เนาะ อ๋อยังมีอีกได้พุ่นน่ะ <laughs> ฮะขายยังไง โดย <laughs> รอองกันเด้อป้าน
3,500
ปลาทุ หมักพริก ผักสลัด เลาะเบิ่งก่อนเด้อ ไอ้สมผักหน่อไม้ลายพี่น้องมื้อนี้เนาะเอาเมื่อแกงเว้น แม่นเมื่อแกง ยามเว้นปลาทุ ให้หมักอื้อยามนี่ก็มีอีก เฮ้ยน้ำหวาน น้ำหวานเฮ็ดยังนี่ ได้ยังลูก โอ้ยเฮาบ่เว้าเนาะนี่ เลย ขายยังอะน่ะ ขายยังอะน่ะ
โอ้ยก้อยหู
อ๋อ ก้อยหูไผน่ะ
ก้อยหูก้อยบัดหูก้อย
โอ้ยชื่อก้อยหูไม่ยายจันดาโอ้บ่ไหวแล้วนี่
มาเด้อก้อยหูควายบ่แม่นหูข่อยดอก
แล้วว่าบ่จบเนาะ
เว้าบ่ทันจบ
แล้วว่าท่านจบแล้วว่าซื้อก้อยหูช่วยใครแน่ว่ะ
เขาเข้าใจว่าก้อยหูข่อยบ่หูยังอยู่เขา ข่อยบ่แม่นซัดก้อยหูควาย
รอโอกาสเด้อ เลยโชคมานโชคมาน ไผอันนี้ อ๋อ
สบายดีนะ
น้องสบายดีน้อง
สบายดีสบายดี
อ๋อเธอได้ยังน้องนะ
ได้หลายอย่างอยู่
ข้าวเปียกบ่นะ อ้าวไผจะทางหลังกันนะอ้าวสบายดีชาวลายโดยน้องสาบ่นะสบายดีล่ะ สบายดีเด้อแม่เด้อ
ชวนเพิ่นมากินข้าวเปียก
กินแล้วบ่จะว่าอายบ่
กินแม่น้ำ ตักกินแม่จะไปหาซื้อ
แม่ไปหาชื่อเด้อนั่งกิน
แม่ไปรอซื้อเจ้านางกินถ่าเด้อ เห็นไหม
จะว่าอยากปรุงบ่ใส่พริกบ่ ใส่แล้วบ่
เอานะ เอาจะได้
อายไปจักเท่าไหร่ <laughs> อายกล้องบ่
ให้แม่ป้อนบ่แหละ
มันกิน
ใส่ถุงมาจักบ่ เราก็เคยนั่งกินอยู่บ่
บ่ยังบ่เคยจักเทื่อ
เออ ฉันพอแล้วซะเนาะ
เคยนั่งกินได้
ลองป้อนเพิ่นจะว่าเพิ่นกินบ่เป็นจักนี่ มันฮ้อนยังเป่าจักยังเป่าบ่เป็นเนาะ
เออฮ้อนเลย
เป่าก่อนเด้
ไปสดเข้าหันกะโย โคน
เอาแม่เป่าให้เพิ่นก่อน
บ่กินบ่กิน ใส่ถุงซะ
ให้เพิ่นใส่ถุงให้
นี่นี่ เอาตักใส่ถุงเอา บ่คือสิบ่กินแล้วเนาะสาลาย
และเพื่อนเราจะกินเนาะ
เคยมานั่งกินเพื่อน
เออ กับอีกอย่างมันก็ฮ้อนแน่คนก็หลายแน่เนาะ
เพราะว่าเพิ่นเป่าบ่เป็นเนาะ
แม่น ต้องเย็นๆก่อนตักใส่เลยบ่
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเพิ่นเอามาป้อนอยู่เพื่อนเพิ่นแหละ
เออ
ฝาก
เมื่อฮอดเฮือนบ่ต้องป้อนนะว่าตักกินเองติบ่แม่
ป้ามตักกินเองมัน
เอ
แต่ว่ามือยังสั่นอยู่เนาะ
อ ไข้อยู่ในสาลายน่ะมือน่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยเมื่อวานนี้
เอ้า
เพิ่นแม่เฮาเมื่อยว่ะ
วางซั่น เออ
คือสิอาการหนักเติบว่าซั่นปกติบ่เคยเว้าเด้
เออๆ
หากิน กินยา นอนดับได้กินต่อกันนะ
โดย
สองคืนต่อกันเมื่อยแห้งมัน
เออ
คืนนี้หยุดคืนกินยาวะ
เออ โอ้แต่ละเทื่อบ่ได้กินหม้อยานอนหลับนะ
กินอยู่ก็กินก็ห่างกินมันกินเรื่อยนะ
อ๋อบ่ได้กินสองคืนซ้อนว่ะ
คนคือมาหาหลาย ต่อเนื่องเลยบ่ กินต่อกันสองคืน เมื่อยแห้งแล้ว
โดย ยังแต่ซบเนาะสาวหลายเนาะมือก็บ่สั่นปานใด
มือก็บ่ค่อยตีงได้ศพ
แล้วแต่อารมณ์นะเนาะว่าซั่นซะ นี่ว่าเส้นประมาณนี้แหละเนาะ
บางมื้อนี่ก็นิ่งเด้ คันแม่บอกว่าจะเฮ็ดก็หยุดอยู่เด้จักสิแม่นยามหรือว่าจังใด
เออ เออเคยหยามคือว่าน่ะ อันน้องสาบ่เฮ็ดลูกล่ะบ่เฮ็ดซบน่ะ
บ่เฮ็ดปากเบี้ยวเด้อบ่งามเด้อ
บ่เฮ็ด
รู้แม่
ครึ่งไว้ดี
<laughs> เอออันนี้นี่ เออคอยเช้าหั่นแหละเนาะ
ๆหยาม
โดยป้าชาแม่เพิ่นสิไปซื้อของไป ตะกี้แห้งยางเพิ่นบ่ได้
ไป
จักเพิ่นสิซื้อหยังได้เนาะน้องสาเอาว่าขนมนี่ เอาว่าขนมนี่
ช้าๆ
คือเบิ่งอะนะ จักแต่เพิ่นจะได้ขนมเนาะ บ่เอาได้สาหร่าย โอ้อยากได้หยังได้เนาะนี่โดยสบายดี
ยังบ่ได้หยังคือกัน
อันแหกบ่แหกขี้หูขี้ตามา <laughs> ยังบ่ได้หยังได้หน่อไม้แล้วสาหร่าย
ไม่ชดบ่ยังบ่ได้เฮ็ดผู้มือเด้
แม่น เมื่อแกงกลางเว้นน่ะ
ปีนี้ได้สิปล่อยเพิ่นเป็นใหญ่
อืม งัวเผาบ่
งัวเผามาทางหัวเลย
มาทางหัวเลย โหดแท้นี่
เห็นบ่น้องสา
<laughs> แน่น้องสา <laughs> ถือว่ากับข้าวก็หลายคนก็หลายเนาะมื้อนี้เนาะพูนพี่น้อง เจ้าเพิ่นสิอยากได้หยัง อืม เดี๋ยวเพิ่นสิเลือกว่าถ้าเบิ่งก่อน เราบ่จักเลือกดอกเนาะมีแต่ว่ามานำแม่แหละก็แม่ซื้อหยัง
เมื่อเทือนได้กินแต่ว่ายังบ่จักว่าอยากหยังแต่ว่าคันว่า
เออ แม่นแม่น
เมื่อเทือนถ้าเป็นของบ่ถูกใจก็บ่กินแบบสิคล้ายๆเลือกเอา
อืม โดยโดย
น้องสา กระโปรง
น่ะกระโปรง
ถูกกระโปรงงาม
อยากได้บ่
เห็นว่ากระโปรงนะ
<laughs> แต่ว่าใครแล้วมือเราบ่สั่นปานใดบัด คุณน่ะกางเกงยีนบ่อยากได้บ่ส่งยีนบ่ ปกติเรามักได้หะเนาะ
ปกตินี่มักแต่กระโปรง
ปกติมักได้กระโปรง
อย่าได้เดี๋ยวนี้มิดแล้ว
เออเปลี่ยนแล้วเนาะ ใหญ่เด้
ตอนอยากได้บ่เคยได้เออบัดนี้ยาบัดนี้
แม่น
ตอนอยากได้แต่บ่ได้อะซั่น
กับเราใหญ่แล้วกับความเปลี่ยนแปลงเนาะแบบ
แม่น
บ่คิดอยากใส่ อย่าว่าแต่เราเด้ตะกี้เราก็อยากได้ได้สไลด์นะ <laughs> อืม
ไปตามวัยแหละเนาะตามอายุ
ไปตามวัยตามอายุ อืม
เอาแฮมไป หาเที่ยวไป
หาเที่ยวไป
มีแต่นั่งมีแต่นอนนอนเดี๋ยวมันเป็นเพียเป็นรอย
บ่ แม่นแม่น
ยืดเส้นยืดสาย
<laughs> อยากได้หยังล่ะฮะ นี่น่ะบัดบ่เนี่ยก็บ่เนี่ยละ แล้วเพิ่นสิเลือกหยังบัดเกิบบ่ เลือกบ่ล่ะเลือกบ่ ปูนน้องสาสิเอาหยังเด้เนาะ นี่ล่ะพี่มาเอาว่าส่งนี่น้องสา นี่นี่นี่ <laughs> มักว่านี่เอาหัวเอ้ยถามมาหัว <laughs> ว่า จะจับเสือในเลยหนีบ่น่ะ อ่า อายเด้ เออยิ้มตุ้ยๆอยู่ บ่มักแล้ว <laughs> เบิ่งเขาสิจับหยอกอีกกันเด้อ
เอาสีชมพูให้
นี่เนาะน้องสา เอาหัวสว่าง <laughs> เอาให้เบิ่งด้วยแม่เอง
ลองพาไปเพิ่นเบิ่งดูสาวบุญตา
<laughs> น้อย เอาบ่เอาได้
อายเด้เนาะ
เออนี่ส่งนี่น้องสา มักบ่ส่งนี่ นี่ส่งสร้างนี่ละ บ่เอา นี่ส่งสร้างนี่เอาคันเอาเอ้ยซื้อให้นี่
นี่แม่มันมาเบิ่ง
มักบ่
สร้างนี่
มักบ่ ก็คือสิบ่มักเนาะ
อายแม่ก็
เอาเลือกเบิ่งมักบ่
สีแดงเด้น้องสาวผมงามเด้อสีแดง
สีนี่บ่ นี่อ้ายล่ะ จับให้ดูแม่ จับเบิ่งดูเพิ่นสิมัก บ่ได้มาบ่
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย เออแต่ว่าส่งนี่สั่นเนาะ
ขัดถอยมักเนาะอันนี้คือเพิ่นได้ใช้แล้วตัวนี้เนาะ
แม่น บ่มักเนาะมักบ่ตัวนั้นเบิ่งดู ค่าสั่น ว่าแกงหัว
ถอยบัด
<laughs> เอ้ยบ่ได้แล้วเนาะ
คือว่าเอากระโปรงคุณบ่ก็จะไปใส่กระโปรงเอาว่ากระโปรง จักปีนะ
อันลูกเฮาบ่10 ปี ว่าสิซื้อเสื้อให้ลูกชายบ่มีซ้ำเพิ่นว่า บ่ถูกใจเนาะ
ซื้อใส่งามบ่
<laughs> แต่ว่าขายเลยขายนั่นบ่คือว่าคุ้มแท้ เบิ่งหันโตเท่าใด อ๋อ15,000 กีบได้เท่าไหร่ เออเล่ได้15,000 กีบผู้
แต่พ่อเพิ่นจังหุ่มเนาะ
แม่น กางเกงยีนบ่15,000บ่แม่นติ โอ้ ค่าสัน25เนาะ 25,000พี่น้องเอ้ยเป็นเงินไทยกับประมาณ40 บาทบ่ เนาะประมาณนี้เนาะ บ่เอาหยังบ่
เพิ่นบ่ค่อยเอาหยังเพิ่นอยากเบิ่งน้องสาย
เอ อ
แม่บ่อยากให้ได้
แม่อยากให้
เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> เพิ่นมันแล่นหนี้บ่
เขาบอกกันว่าหยัง
บ่เอาเนาะ แม่นแม่น เอาชีวิตใส่เอาบ่เกิบนะบ่เอาหยังเลยเนาะพี่น้องเอ้ย บ่เอาเนาะมีหยังก็บ่มัก
หาเอาเองนำเอาโต
เออ ต้องซื้อให้โลด
คันว่าซื้อให้นี่มักบ่มักเพิ่นก็ต้องใส่เนาะ
เดี๋ยวแนวนั่นบ่คือบ่เอาให้เพิ่นแต่สนายล่ะแม่
คือกับแนวกินนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยากตัวใดต้องซื้อมาปะไว้เฮือน
โดย ยิ้มนะเพราะว่าสนใจแล้วนะเสื้อแดงๆไปเบิ่งไป ไปล่ะไป
นั่นปากเพิ่นเซาติงเด้บัดนี้
เออไปเบิ่งไปเสื้อแดงๆค่ะคืองามแท้อันนี้ หัน คืองามแท้เนาะสาวลาย แต่ว่ามักไปจักเราเดียวไปทางนั้นเด้ กระท้อนเซง มักบ่มักบ่ได้แม่ให้เราเลือกเสื้อเราเคยนุ่ง ขายเล่บ่35,000 กีบ ปุ่นคือยังดีๆงามๆอยู่เอ่ย เนาะยังไม่ใหม่เนาะ
ส่วนตัว35,000
เออ50 บาท ตัวละ50 บาท ถักก็ดีนี่แต่ว่าข่อยนี่ใส่บ่ได้ <laughs> น้องสาเอาบ่กางเกงยีนนี่นาง นี่35,000 กีบ
ใหม่อยู่เนาะ
แม่นเอาแม่สาวาง
โอ้ใส่บ่ได้
เนาะหุ่นเฮาใหญ่เนาะ
เออ
นี่ตัวนี้เด้
ก็อยากใส่อยู่ส่งยีนนี่
แม่นข่อยก็อยากใส่ได้แต่ว่าชุดตัวใส่บ่ได้นี่ก็โอเคได้เนาะ
ใส่บ่ได้ใส่เดี๋ยวมันอัน
มันหัด <laughs> มันหัดตัว มักบ่มักบ่ เราเคยนุ่งอยู่ได้หัง ก็คือแม่เพิ่นว่าแหละคันซื้อแล้วใส่แล้วอะคันบ่ซื้อก็ แบบให้เอาเองบ่เอานะ
เออถอยออกถอยออกได้คันเพิ่นบ่มักนี่เนาะคักคือหยังนี่
เออ
อ่าชื่อเสืองามบ่นะ
สองตัวสหาอีก
เดี๋ยวผู้เฒ่าเลยลูกว่ะ
ยังชาลายนะ
25,000
อ๋อเธอ
บ่มักบ่แบบนี้
บ่คือแล้วบัด
ข้อยก็อยากใส่อยู่สาหร่าย
โอ้ย <laughs> ใส่จักสิเป็นข้าวต้มมัดไปจังเนาะ
จักสิไปดีหยังนะ
<laughs> โดย มักบ่แนวใด ยิ้มได้ อืม <coughs> ก็ว่าสองตัวแม่25,000แล้วอะ แม่น
ถ้ามันมักตัวเดียวบัดนี้เนาะ
ไปเอาละบ่น้องสา ก็มีแต่ตัวงามๆอยู่ได้ล่ะเนาะเพิ่นคือบ่มักอัน เบิ่งสิเลือกให้น้องเพิ่นก่อน
ความยืดลง
ได้ละบ่แม่ได้จักตัวล่ะ
ยังอยู่ยังตัวนึงอยู่
มีตัวหนึง
ได้ตัวนึง
เจ้าเอาเจ้าก็ได้ให้เราตัวหนึงเจ้าบ่มักบ่แบบนี้นะ
สองตัว25
เจ้าบ่มักบ่
มันหลาย
มันลายบ่ เออ โดย
ใหญ่มันใหญ่
ใหญ่เนาะ
ตู้ม
ยังอีกตัวหนึงบัด
เชื่อ
หุ่มเสื้อนี่มาซื้อเสื้อขายเลยเลย
ตัวสิพันเนาะ
ตัว15 <laughs> เอ
หาได้ 15ติ
อ
คือลงไปเรียก
<laughs> ใช้นางมักแม่เลือกเอาแม่ เบิดแล้วขายเครื่องเบิดแล้วบ่ สิเบิดง่ายๆแล้วบ่
ลายค่ะ
มันหลายอยู่แต่ว่า
อยากออกมาแต่นั่นขับได้ค่ะ
เสื้อสีแดงให้น้องสาแม่นะ <laughs> คือได้เนาะ ลองเบิ่งนะ เอาเมื่อรถตุมันน้ำมืออากาศสิร้อนเนาะ เออได้สองตัวแล้วบ่บัด
ชกหายตัวใดก็แม่นุ่งนะ
เออ
เลือกนี่
โดยตัวนี้ก็งามนี่ ตัวนี้ก็งามนี่ได้แล้วบ่ ได้แล้วตัวหนึ่งใช้ตัวหนึ่ง
ได้แล้ว
เออ
ตกกะละ
ใช่ด่ะ เอาเงินไปจ่ายเพิ่น สองตัว25แล้ววะเนาะ เออนุ่งเด้อนางเด้อนุ่งเด้อ
ใจได้เด้อ
โดยเอาจะอะไร นุ่งเด้อมื้อหน้าก็ซื้อให้อีกได้อค่ะ สีแดงนะก็เลยว่าให้เพิ่นซื้อสีให้ใส่สีแดงคืออยู่ได้ล่ะ ได้แล้ว
แต่บุตาเดือกสีแดงพี่น้องเลย
<laughs> ลองว่าล่ะ เออลองเสือใหม่เด้เขาว่าคือได้เนาะชุมเจ้าว่าได้ได้ใช่ อันนี้เนาะสีเนาะ นี่เสือแดง
ตัวนี้นะสิเอาตัวนั้นออกเนาะมันสิชบข้างใน
แม่นแม่น
ลองดูกันเด้อ ว่างามมันจะ
อืม โอ้ย เฮ้ยมักตัวใดกางเกงในบ่หวัน ชุดชั้นในวะนาง
มื้อนี้
แสบตา แสบตา
เด็กคักตา
อืม เอาเสื้อแดงออก เอาเสื้อแดงออกนุ่งเลยเบิ่งเลย
กันว่าบ่มักหรือว่าบ่พอดีเสีย
แมนแมน
เอายิ้มบัดนี้
<laughs> อืม
ยิ้มโอ้ยแม่
ยิ้มแล้วอ่ะหันคือได้ล่ะเนาะ
งามแท้
ได้บ่
ติดกระดุมให้เพิ่นเลยลูก ส่งก็ได้
อืมเนาะเข้ากันแท้นี่ คันใส่สีแดงอันมื้อหน้าสีแดงข้างในเนาะข้างนอกก็แดงก็งามเลยเนาะ อืมโอเค จะไปหาโลซื้อกันเนาะทางเฮากะเอื้อยกะสิได้จบคลิปซำนี้เด้อล่ะเด้อ อ่ะแม่นแม่นอ่ะสบายดีเด้อแม่เด้อ โดย
สบายดี
โดยพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละเนาะมากับพ่อน้องสาอยู่ตลาดนัดนี่สาวบุญตาก็สิขอตัวซื้อกับข้าวกับน้ำก่อนเพราะแม่นเพิ่นสิเลิกเบิดละบ่นี่เนาะ โดยสำหรับคลิปนี้สิได้จบก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเบิดสุขสุขคนเด้อ สาวบุญตากล่าวคำว่าสบายดีสบายดี